ขอเสียงกำลังใจทุกๆกำลังใจในค่ำคืนนี้นะครับ ผมดีใจหลายครับวันนี้ครับ คิดฮอดพ่อสงกรานต์ นวงศาครับ คิดฮอดพ่อผู้ภากอ คิดฮอดพ่อผู้ภาสางครับ ดีใจครับวันนี้ครับผมคิดว่าพี่น้องกำลังใจเสียว่าหลายปานนี้ ขอบคุณบัตรทุกใบ ขอบคุณหัวใจทุกดวง ที่ขาดว่าใดวันนี้ขอบคุณสำหรับเทวดาฟ้าดินครับ ที่เป็นใจให้กับสาวน้อยแพง ปลอดฟ้าปลอดฝนคนกะหลาย ผู้ใดมาเที่ยวมื้อนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าจน ฮักแพง อย่าถิ่มอย่าป๋าลูกหลานสาวน้อยเพชรแพง ลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำกันจนฮอด 7 โมงเช้าไปเลยนะครับเนาะ จบแบบเท่ๆ อยากออกรันเวย์ ความรักสองคน ยินดีนำกับเขา ที่เจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเด้อ ดีใจนำเด้อ ให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆ ไปแบบตรงๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจสำได้
ขอหยิบยื่นเอางานเพลงเก่า มาเล่าและขับขานกันใหม่ กับงานเพลงรำลึกถึงครู หัวใจคิดฮอด โจ ยมนินทร์
ขอเสียง FC ที่คิดฮอดสาวน้อยนะครับ หัวใจคิดฮอดครับ บ่มีธุระแต่โทรหา เพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวาน เติมใจให้มีพลัง วันนั้นบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญ หากพี่นั้นโทรมา เห็นใจพี่หน่อย บ่ค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหาก็มิสี เบอร์โทรที่ทำงาน เคยให้ทำหารุ่นหลัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงมีความทางกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยังเหงาขอโทษคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้ มือหน้า เลิกงานสิโทรหา บ่มีอิหยังขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำคือหอ ด้วยความหักด้วยความคิดฮอดครับ หยิบยื่นผลงานเพลงของพี่แดงธินกรครับหัวใจคิดฮอด หักแพงแบ่งปันกันครับ อย่าคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้ มือหน้า เลิกงานสิโทรหา บ่มี อิหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำคิดฮอด เสียงเสียงเสียง ก็ดีใจครับ ดีใจอีหลีครับพี่น้องครับแฟนๆครับ อบอุ่นอีหลีครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนๆทุกๆคนนะครับทุกๆกำลังใจเลย นะครับโอ้ยดีใจหลาย นะครับแฟนๆสาวน้อยแพงสุขุสุขคนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่สำคัญเลยครับว่าจะเป็นต้องเอามาไล่มาคล้องให้น้องโจครับมีแค่กำลังใจนะครับแล้วก็ส่งแค่นะครับรอยยิ้มเสียงปรบมือนะครับส่งมาหอดจัดมาถึงบนเวที
วันนี้เป็นวันที่
นะครับ
29 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 เวียนบรรจบพบมาอีกครั้งหนึ่ง บนเวทีแห่งนี้ครับกับผู้บริหารหนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์
โอ้พ่อสิว่าหักแล้วป่ะ
เอาเรียนเชิญทุกคนขึ้นบนเวที แล้วมาร่วมกันร้องเพลงนี้ครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday ครับ
you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เนื่องในวันครบรอบวันเกิดเข้าปีที่ 41 วันนี้นะครับ
2526 ครับ ปีน้องโจเกิดครับ
นี่นับของปีที่ 40 ทุกคนนะครับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกคนนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีร่วมอวยพรวันเกิดนะครับ ให้กับลูกไส้หลาพ่อใหญ่สงกรานต์แม่สุภาพ
โอ้มาเหมือนเลย
อย่าไห้เด้อแม่เจ้าอย่าไห้เด้อลูกไส้หลาเด้อ
ผู้หลักผู้ใหญ่ครับ มื้อนี้นะครับผู้ให้ชีวิตของวงการบันเทิงผมอีกหนึ่งคนครับทำให้ผมมีวันนี้จากวันมาถึงวันนี้ครับไอ้เพชรสารัตน์ครับผู้แต่งเพลงจบแบบเท่ๆครับ ติดต่อยากก็พอผมอีกติดต่อยากก็พอสุทินเมียนผู้นี้ละโทรหาบ่ให้รับจังเทียอยู่ต่างประเทศมื้อนี้ดีใจครับมื้อนี้ขอบคุณที่บ้านอ่อนซ้อนอีสานครับ100 บาทจากกทมครับ100 บาทจากกำนันกงบุรีรัมย์พร้อมที่ใหญ่อีสานใต้.com ครับ100 บาทในรถตู้ครับ ขอบคุณ100 บาทจากพี่น้องชัยภูมิอีกครับ ครับขอบคุณบาวซ่อมเลยครับ ดีใจครับที่ขาดก็ได้เลยผมขอบคุณลูกทีมผมทุกๆคนนะครับ ลูกทีมผมเก่งมาก ลูกเรือผมสู้มาด้วยกันจากมือปิดจากมือเปิด